สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเพ้ง101ขายเป็นแต่รถสวย เช็ครถยนต์เบื้องต้นนะครับว่าจะมี วิธีการทำอย่างไรบ้างจุดแรกนะครับก็จะเป็นของเหลวทั้งหมดนะครับอันดับแรกก็เป็นน้ำมันเครื่องนะครับการน้ำมันเครื่องอดึงมาได้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่าครั้งแรกนี่ยังนะครับเราก็เอาทิชชู่หรือผ้าเช็ดไปก่อนนะครับ แนะนำก็ให้จอดดับเครื่องยนต์นิ่งประมาณสักห้านาทีถึงสิบนาทีนะครับก่อนจะ เช็คการน้ำมันเครื่องนะครับอ่ะ โอเคดึงขึ้นมานะครับ อ่าจุดสังเกตนะครับจะมีรูอยู่สองรูนะครับถ้าเกิดรูที่สองนี้ก็คือเป็นรูที่อ่าน้ำมันเครื่องปกตินะครับต้องอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าต่ำกว่านี้ก็อ่าแสดงว่าน้ำมันเครื่องขาดนะครับหรือถ้าเกินไปก็ไม่ดีนะครับต้องอยู่ขีดที่สองนี้นะครับแล้วก็ดูสภาพน้ำมันนะครับดูสีนะครับถ้าเกิดมันดำไปหรือ อ่าถ้ามันหนืดไปนะครับก็สมควรเปลี่ยนนะครับระยะเวลาของการใช้น้ำมันเครื่องก็อยู่ประมาณ ห้าพัน กิโลนะครับถ้าเกิดเป็นเกรดสังเคราะห์ก็อยู่ประมาณ หมื่น กิโลก็สมควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับอ่า ของเหลวด้านลำดับต่อไปก็อ่าอันนี้จะเป็น น้ำมัน power นะครับก็จะมีบอกขีดบอกอยู่นะครับมี max กับ min นะครับให้เติมถึงแค่ max นะครับขีดที่สองห้ามเติมเต็มนะครับห้ามล้นเด็ดขาดนะครับ อ่า แล้วก็จุดต่อไปก็เป็น น้ำมันเบรกนะครับ เหมือนเหมือนเดิมครับก็เติมถึงแค่ max นะครับก็จะมีขีดทั้งหมดสองขีดนะครับให้เติมถึงแค่ max นะครับห้ามเติมเต็มนะครับก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันเบรกและน้ำมัน power นะครับควรใช้เป็นน้ำมันของตรงจุดนะครับห้ามใช้รวมกันนะครับหลายคนเข้าใจผิดเนาะห้ามใช้รวมกันเด็ดขาดนะครับ จุดต่อไปก็คือ น้ำปัดน้ำฝนนะครับก็นี่เลยตรงนี้ก็แนะนำเติมให้เต็มนะครับหรือใครมีน้ำยาเช็ดกระจกก็ผสมน้ำยาเช็ดกระจกเติมเข้าไปด้วยครับก็จะได้ลื่นอะไรนี้นะครับจุดต่อไปเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็เปิดดูน้ำกลั่นเลยครับอันดับแรกถ้าน้ำกลั่นขาดก็เติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับเติมถึงแค่มันจะมีขีดบอกอยู่ด้านล่างนะครับถึงแค่ขีดนะครับห้ามเติมเต็มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า รถยนต์ใช้งานนะครับมันกรดนะครับจะมีการชาร์จไฟนะครับก็มันจะน้ำมันจะดันออกมาได้นะครับ ลำดับต่อไปก็คือ กรองอากาศนั่นเองนะครับ กรองอากาศก็เปิดมาตรวจเช็คนะครับหากมันดำเกินไปเป่าแล้วไม่ออกก็แนะนำเปลี่ยนนะครับแนะนำเปลี่ยนเนาะ อ่าเมื่อกี้ผมลืมไปหนึ่งจุดเลยก็คือน้ำยาพักหม้อน้ำนะครับเป็นหม้อพักน้ำนะครับ อ่า ก็เหมือนเดิมนะครับเติมถึงแค่แม็กพอนะครับห้ามเติมเต็มหรือห้ามเติมล้นนะครับแล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยคือแนะนำเป็นน้ำยาหล่อเย็นหรือเป็นน้ำยาที่ใช้โดยตรงกับหม้อน้ำ นะครับในเครื่องยนต์คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจุดต่อไปเลยนะครับ ยางนี่นะครับ เรามาดูใกล้ๆเลยนะครับอันดับแรกเราต้องทราบก่อนว่ายางของเรานั้นเป็นยางปีอะไรนะครับก็จะมีกลมๆนะครับเป็นวงรีอย่างเงี้ยครับจะบอกอยู่อันนี้เป็นยาง สองพันสิบเก้า นะครับระยะ การใช้ยางนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กิโลนะครับถึง หนึ่งแสน นะครับแล้วแต่ สภาพพื้นที่เราขับด้วยแล้วก็แล้วแต่คนขับคนใช้งานด้วยนะครับแล้วก็ดูสภาพผิวนะครับผิวสัมผัสยางนะครับมีตรงไหนล้นหรือว่ากินข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่านะครับแล้วก็จุดต่อไปนะครับเป็นจุดเบรกนั่นเองนะครับก็อันดับแรกก้มไปดูที่ผ้าเบรกก่อนเลยนะครับค่าเฉลี่ยของผ้าเบรกนะครับจะมีความหนาอยู่ประมาณสิบมิลนะครับถ้าเกิด มองเข้าไปดูเนี่ยถ้าเกิดมันเหลือประมาณสี่มิลเนี่ยให้สมควรเปลี่ยนแล้วนะครับห้ามเกินนี้นะครับ อ่าปกติก็คือสิบมิลนะถ้ามันเหลือประมาณสี่มิลก็เปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็เอามือลูบดูนะครับดิสเบรกนะครับมีอ่าผิวขรุขระหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอ่านี่ก็คือแบบไม่มีอะไรเพราะว่าคันนี้ยังใช้งานมาน้อยอยู่นะครับประมาณนั้นอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนั่นคือลมยางนั่นเองนะครับ อ่ะปกติก็ไปปั๊มน้ำมันก็น่าจะเห็นที่เติมลมยางอยู่แล้วเนาะแต่ว่าบางท่านก็ไม่ทราบว่าต้องเติมกี่ปอนด์นะครับเดี๋ยวผมสอนวิธีการดูนะครับมาดูตรงนี้เลยตรงข้างประตูรถเนี่ย แทบทุกรุ่นนะจะมีบอกอยู่นะครับว่า ค่าเฉลี่ยการเติมลมยางเนี่ยเติมเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมอันนี้คือแบบธรรมดาไม่บรรทุกนะครับล้อหน้าอยู่ประมาณสามสิบสองปอนด์ล้อหลังอยู่ประมาณสามสิบสองปอนด์นะครับถ้าเกิดบรรทุกอ่าล้อหน้าสามสิบสองปอนด์นะครับล้อหลังสี่สิบสองปอนด์อ่าอันนี้ก็คือตามนี้เลยนะครับอันนี้คือค่าพื้นฐานโรงงาน นะครับอ่ะจุดต่อไปอยู่ที่นี่เลยด้านหลัง ก็คือเครื่องมืออุปกรณ์นะครับแม่แรงนะครับที่ขันล้อบล็อกขันล้อนะครับอ่ะเข้ามาดูได้เลยนะครับอันนี้ก็ของมิซูเขาก็จะอยู่ด้านหลังนี้นะครับอ่าแม่แรงอยู่ครบนะครับอ่าอันนี้บล็อกขันลงขันล้ออะไรเงี้ยนะครับที่หมุนอ่าแม่แรงนะครับอยู่ครบก็โอเคนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายเลยก็คือยางอะไหล่นั่นเองนะครับยางอะไหล่ก็ก้มดูนะครับคอยปั่นตรวจสภาพดูว่าเออยางอะไหล่นั้นมีลมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับบางทีเราไม่ได้ตรวจเช็คนานบางทีอาจจะไม่มีลมนะครับก็อย่าลืมอีกจุดหนึ่งจุดสำคัญเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้ครับ ท้ายสุดเลยก็คือ โคมไฟนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าแนะนำก็ต้องมีสองคนนะให้คนนึงอยู่หน้ารถคนนึงดูไฟด้านหน้านะครับว่าไฟสูงไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านหลังนะครับติดหมดทุกหลอดหรือเปล่านี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเวลาเดินทางกับค่ำคืนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญเหมือนกันนะครับอ่าสำหรับไฟนะครับก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับจริงก็จะมีอีกหลายๆจุดอยู่นะครับเช่นน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายอะไรเงี้ยนะครับที่อ่าต้องต้องควรดูด้วยนะครับแต่ก็แนะนำนะครับท่านใดที่ทำไม่เป็นนะครับก็ แนะนำเข้าศูนย์บริการหรือที่เขาบริการทางด้านนี้โดยตรงเลยนะครับประมาณนี้นะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งขายเป็นแต่รถสวยเพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งรถมือสองวางใจเราสวัสดีครับ